มาพี่น้อง เกี่ยวแต่กับผลไม้เด้อมื้อนี้เด้อ กับข้าวกับน้ำ พักไว้ก่อน บาดนี้ยายสิมาอัปเดตละมุดที่ยายค้ำไม้ไว้ ยายเอาไม้มาค้ำ ค้ำไว้เขาถืกน้ำ ต้นที่ยายมาถ่ายเอาไม้ค้ำละพี่น้อง ยายเอาไม้ค้ำไว้ ลูกเพิ่นก็ตรงๆ โตๆ ขึ้นอยู่เด้อ หลายอยู่เด้อนี่ ว่าเพิ่นเป็นเพลี้ยแป้งซะบ่น้อ เพลี้ยน้ำมันเขาเอิ้น เออ นั่น ดกอยู่พี่น้อง ค้ำไว้ เอาไม้ค้ำไว้ นี่ เอาไม้สอดเข้าไป ใส่ละไม้ไผ่นี่ สอดใต้ง่าเพิ่นส่วนขึ้น ตะกี้เพิ่นหมูบน้ำอยู่ หมูบลงน้ำ โอ้ย ก็ว่าละมุด มันเล่มันลอยล่ะพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแก่แล้วมั้ง ใสแล้วนี่ นี่ ลูกใสแล้ว หอย น้ำก็ไหลลิดลิด ถ่ายแต่ผลไม้ให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นก็มีอยู่ทั่วต้นเพิ่น เพิ่นบ่ใหญ่บ่โตต้นนี่ เพิ่นสิเป็นเตี้ยๆ พุ่มๆ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นตั้งแต่ซื้อมาปลูกแต่ทีแรกเลย เพิ่นก็สิเฟียไปนำดินจั่งซี้ล่ะ ลูกใหญ่อยู่ กำลังใสแล้ว ใกล้สิได้พอบ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า หันมาเบิ่งทางพี้อีกก่อน มาอยู่พุ่มทางนี้ก่อน เพิ่นก็ติดของเพิ่นอยู่ ติดของเพิ่นเรื่อยๆ สิได้กินอยู่จ้า แต่ก็กินทุกปีเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยากแก่ช้าล่ะ ใกล้ละมั้ง โอ้ย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ เพิ่นกำลังสิออกช่อใหม่ บ่ ออกยอดออกช่อ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อัปเดตผลไม้ให้เบิ่งมื้อนี้จ้า นะจ๊ะ นะจ๊ะ ดกเหมือนกัน พอได้กินได้อยู่จ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า